นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ
อุกาสะ
อุปะเวทนะ
สุปยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชานานัง
โภชนานัง
อุทกังวารัง
อุทกังวลัง
พุทธัสสะ โอเจมะ
โอเชมะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
ปิณฑปาตานิ
ปิณฑปาตานิ
จตุปัจจยานิ
ปัจจานิ
ทีปะรูปะ
ทีปะรูปะ
มุขาปรานิ
สุขาภรานิ
สัพปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนเทยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนปันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตา
ภัตตานิ
นิ ปิณฑปาตานิ
ปาตานิ
สัพปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเกวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
อาละกตานัง
กาลตานัง
ปิยะระนัง
ปิยะพนัง
ทีฆะตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย อาหารและบิณฑบาต ของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ อาหารและบิณฑบาต พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยญาติมิตรทั้งหลายและสิ่งชนคนที่รักทั้งหลาย อันมีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลและนานเทอญ
ไปไปไป ยกไปยกไปยกไป อาหาร บรรดาแม่แม่ ค่ะไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ยกถวายเหมือนเดิมค่ะ เราจะมาฟังทางนี้ฟังธรรมะกันนะคะ นั่งฟังธรรมะค่ะ ไม่ว่าจะพามานั่งฟังธรรมะ หาที่ก่อนหาที่ก่อน หาที่เหมาะๆก่อน
ดอกไม้สีชมพูอย่างเงี้ย
สีชมพูวันนี้มานั่งวันอะไรวันวันอะไร นี่ หาที่เหมาะๆฟังธรรมะก่อนนะคะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้สว
คนโตอย่างนี้
มานั่งฟังธรรมะด้านนี้ค่ะ อ้าว เด็กๆเยอะเลย
อ่ามีมนต์บูชาข้าวพระครับ
มา เอ้ย มาขึ้นศาลานอก ฟังธรรมะด้านนี้นะคะ
นิมนต์ลา ต่อไปขอเชิญฟังพระธรรมเทศนานะครับ สาธุจาติ ธรรมติยาจะปัสสตาอัตถมิกาลาพุทเทนะปัญญตา สัตธัมมัสสวนติเม อัตถมิโค ยันธานิสัมปทาอภิรติตา เตนะยัมปริสาธัมมังโสตุงชาสมาคตา สาธุโยภิกขุสังโฆบโรโตธัมมเทศนัง อายังจะปริสาทพาอภิปตวาสุนาตุตันติ
สุภมัสดุ
ทำบุญก่อนค่ะ
พระพุทธศาสนายุกาล
ทำบุญ
จำเดิมแต่ปรินิพพาน
กันเทศและค่าน้ำค่าไฟก่อนค่ะ
แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรษา ปัจจุบันสมัย นับตามสุริยคติ ตรงกับวันอังคารที่ สามสิบ เดือนกันยายน หากนับตามจันทรคติ ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำเดือนสิบ ปีมะเสง พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันบัณฑิตพึงกำหนดนับด้วยประการละฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พระเทปาปเกมิเต นะพระเทปุริสาธเม พระเทถะมิเตกัญญาเน พระเทถะปุริสุตตะเมติอีณบัดนี้ อาตมภาพจะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในกัลยาณมิตรกถา ว่าโดยการคบหากัลยาณมิตร เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองและฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี อนุโมทนากุศลบุญญราศี ของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ตั้งใจมาบำเพ็ญกุศล มีการฟังพระธรรมเทศนาเป็นต้นณวัดลานบุญแห่งนี้ ก็นั่งตามสบายนะคุณโยมเนาะสามารถเอามือลงได้
เก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะช่วงพระอาจารย์แสดงธรรมะค่ะ
แล้วก็ นั่งตามสบายได้
เก็บภาพบรรยากาศให้ดูค่ะ
เนาะใครสะดวกนั่งเก้าอี้ก็นั่งเก้าอี้เนาะ แล้วก็ทำจิตใจให้เป็นสมาธิ คอยสอดส่องพิจารณาไปในข้ออรรถข้อธรรมที่พระกำลังจะแสดงสืบต่อไปเนาะ ก็คุณโยมทั้งหลาย มีคำกล่าวเอาไว้ว่าการมีเพื่อนดีเป็นสีแก่ตัวเป็นมงคลของชีวิต คนโบราณมักกล่าวคำสอนเอาไว้ว่า คบคนพาลพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ผลของการคบบัณฑิตก็คือ ความสำเร็จรุ่งเรืองในชีวิต บัณฑิตจะเป็นกัลยาณมิตร คอยชักชวนให้ทำความดี และเวลาที่เราทำความดีแล้วได้ผลดีก็อนุโมทนา ยกย่องสนับสนุน แม้พลั้งพลาดก็ไม่ซ้ำเติม แถมยังช่วยเหลือและประคับประคองให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆแม้ถึงคราวประสบทุกข์ก็ต้องช่วยให้การความช่วยเหลือ ก็ยินดีช่วยเหลือ ด้วยความจริงใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงให้ความสำคัญ ในการรู้จักคบมิตรเป็นอย่างมาก เพราะมิตรหรือเพื่อนนั้น เป็นผู้ที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ในการดำเนินชีวิต หากใครได้มิตรดี ชีวิตก็จะมีแต่เรื่องดีๆที่นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ใครพบมิตรชั่วชีวิตก็จะตกต่ำอับเฉา เหมือนเอาเสนียดเข้ามาใส่ตัว มักจะพบแต่ความวิบัติ นำพาชีวิตไปสู่ความเสื่อม ดังนั้น การคบหาสมาคมกับบัณฑิตจึงเหมือนเป็นการหาเสน่ห์ใส่ตัว ดังเรื่องเล่าในอดีตกาล ที่จะนำมาแสดงอ้างเพื่อเป็นตัวอย่าง ของการคบคนดีเป็นกัลยาณมิตร กับเรื่อง การคบบุคคลผู้ต่ำทรามหรือคนไม่ดี การทำความดีในขั้นแรกที่พระพุทธองค์ทรงบอกให้ทำคือ ต้องไม่คบคนพาล ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนไว้ว่า ผู้มีปัญญาไม่พึงคบคนชั่วเป็นมิตร ไม่พึงคบบุรุษผู้ต่ำทราม พึงคบหากัลยาณมิตร พึงคบบุรุษผู้สูงสุด คนพาลหรือคนที่มีจิตใจขุ่นมัวเป็นปกติ มีความเห็นต่อสิ่งต่างๆผิดจากความจริง ชอบคิดชั่ว พูดชั่วและทำชั่ว ไม่ยอมรับรู้ระเบียบวินัย นำแต่ความเดือดร้อนมาให้ ใครไปคบหาสมาคมด้วย มีแต่ความเสื่อมเสีย ตั้งแต่เสียชื่อเสียงทรัพย์สินเงินทองการงานญาติมิตร และคุณงามความดีทั้งหลาย เขายังพลอยติดเชื้อพาล จากที่เคยเป็นคนดีก็พลอยกลายเป็นคนพาลไปด้วย ดังเช่นเรื่องเล่าในอดีตกาล ที่กรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้บังเกิดเป็นปุโรหิต คืออามาตย์ที่ปรึกษาของพระราชา มีพระนามว่าพระเจ้าพลทัต พระองค์มีช้างมงคลเชือกหนึ่งชื่อมัทลามุกเป็นช้างใจดี ไม่ก่อแก่เกเร ไม่เคยทำร้ายใคร วันหนึ่งมีพวกโจรกลุ่มใหญ่ หลังจากปล้นชิงทรัพย์สินของชาวบ้านแล้ว พอตกกลางคืนก็มาชุมนุมกันที่ข้างโรงช้างของพระราชา เพื่อปรึกษาหารือนัดแนะกันว่า พรุ่งนี้จะไปทำการตัดช่องย่องเบาที่ไหน ปล้นชิงอย่างไรขุดอุโมงค์ตรงไหน จะต้องทำร้ายเจ้าทรัพย์ด้วยวิธีใด จึงจะไม่มีใครกล้าต่อสู้ได้ และได้สอนวิชาโจรให้กันและกัน เราเป็นโจร ไม่ต้องมีมารยาทไม่ต้องมีความเมตตาต้องทำใจให้แข็งกระด้างเข้าไว้ ไม่ต้องสงสารใคร ต้องดุร้ายหยาบคาย ถึงจะทำงานในอาชีพโจรได้สำเร็จ พวกโจรมาปรึกษาหารือกันแบบนี้ในทุกๆคืน ช้างมหิรามุขได้ยินบ่อยๆเข้าจนเข้าใจว่า เขาสอนให้ตนเองทำแบบนั้น คือสอนให้เป็นโจรให้ดุร้ายให้ทำร้ายผู้อื่น ช้างมงคลจึงอาละวาดกับคนเลี้ยงช้างที่มาโรงช้างแต่เช้าตรู่ ก็โดนเอาก็โดนช้างเอางวงจับเขาฟาดพื้นจนตาย เห็นใครผ่านมาก็ฆ่าเขาตายหมด จนใครๆเข้าใจว่าช้างมหิรามุขเป็นบ้าไปแล้ว พากันไปกราบทูลพระราชา พระราชาทรงส่งพระโพธิสัตว์ ไปสืบหาต้นสายปลายเหตุของการเปลี่ยนแปลง ว่าทำไมช้างมงคล ถึงกลายเป็นช้างดุร้ายไปได้ ปรากฏว่า ช้างไม่ได้เป็นอะไรเลย พระโพธิสัตว์ท่านเป็นบัณฑิตมีปัญญา ตึกตรองดูแล้วสันนิษฐานว่า คงจะมีใคร มาพูดอะไรให้ช้างได้ยินเป็นแน่ จึงถามคนเลี้ยงช้างว่า ในตอนกลางคืนเคยเห็นใครมาสนทนาหรือปรึกษาหารือให้ช้างได้ยินบ้างหรือไม่ ได้รับคำตอบว่า มีพวกโจรมาปรึกษาหารือกันอยู่ใกล้ๆโรงช้างหลายคืนติดต่อกันมาแล้ว พระโพธิสัตว์ฟังแล้วจึงเข้าใจทันทีว่า ช้างมงคลกลายเป็นช้างดุร้ายเพราะได้ฟังเสียงของพวกโจร และเข้าใจผิดคิดว่า เขาสอนให้ตนเองทำตัวดุร้ายแบบนั้น ท่านจึงไปกราบทูลพระราชาว่า ช้างไม่ได้เป็นบ้าอะไร ไม่ได้ป่วยแต่ที่เป็นอย่างนี้เพราะได้ฟังถ้อยคำของพวกโจร พลางแนะนำว่า ถ้าจะแก้ไข ให้เป็นช้างใจดีเหมือนเดิม ต้องนิมนต์สมณพราหมณ์ผู้มีศีลมาพูดธรรมะ พูดเรื่องศีลเรื่องมารยาทให้ช้างได้ฟัง พระราชาก็ทรงเห็นด้วย และรับสั่งให้ทำตามนั้น พระโพธิสัตว์จึงนิมนต์สมณพราหมณ์ผู้มีศีลทั้งหลาย ให้มานั่งสนทนาเรื่องศีลในโรงช้างเพื่อ เพื่อให้ช้างได้ยินสมณพราหมณ์เหล่านั้นสนทนากันว่า คนดีจะต้องมีศีลอ่อนโยนไม่ควรด่าใคร ไม่ควรทำร้ายใคร จะต้องมีขันติ มีความเมตตา เอื้อเฟื้อเอ็นดูเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ช้างได้ฟังดังนั้นก็เข้าใจว่า สมณพราหมณ์เหล่านี้สอนเรา ต่อนนี้ต่อไป เราควรเป็นช้างที่มีศีล ตั้งแต่นั้นมา ช้างอุรามุขจึงกลับเป็นช้างใจดีสุภาพอ่อนโยนเหมือนเดิม พระราชาทรงโสมนัสและชื่นชมพระโพธิสัตว์ ว่าเป็นบัณฑิตผู้มีปัญญา เข้าใจแม้กระทั่งอัธยาศัยของสัตว์เดรัจฉาน จึงได้พระราชทานยศใหญ่ ให้แก่พระโพธิสัตว์ จะเห็นได้ว่าการคบคนพาลนั้นไม่ดี แม้แต่ช้างเพียงแค่ได้ฟังคำพูดของคนพาลบ่อยๆยังกลายเป็นช้างพาล สามารถทำบาปกรรมไปโดยไม่รู้ตัว แต่ครั้นได้ฟังธรรมของผู้มีศีลก็กลับสำรวมมารยาทงาม กลายเป็นช้างที่ดีเหมือนเดิม พวกเราก็เช่นเดียวกัน อย่าไปคบหาสมาคมหรือทำความคุ้นเคยเกี่ยวข้องกับคนพาล ในทางใดทางหนึ่ง เพราะถ้าหากตัวเรายังไม่หนักแน่นในคุณธรรม เพียงแค่ฟังคนพาลอยู่บ่อยๆเราอาจได้รับความเห็นที่ผิดของเขามาไว้ในใจทีละเล็กทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว อันจะทำให้เรา พอมีความเห็นผิดพลาดไปจากความเป็นจริง ส่งผลให้คำพูดและการกระทำของเราผิดพลาดไปด้วย สมดังบทคาถา อันมาในขุททกนิกายธรรมบท ที่ได้ยกขึ้นมาเป็นบทสุเทพเทศนาณเบื้องต้นว่า นะพัชเชปาปเตวิเต นักพัทเทปุริสาขเมเป็นต้น แปลความได้ว่า ผู้มีปัญญา ไม่พึงคบคนชั่วเป็นมิตร ไม่พึงคบบุรุษผู้ต่ำทราม พึงคบหากัลยาณมิตร พึงคบบุรุษผู้สูงสุด โดยทำตัวของเราให้มีบุญมากๆด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ให้เข้าถึงคนดี ที่แท้จริงภายในตัวของเรา คือพระธรรมนำกายให้ได้ เพราะนั่นเป็นแหล่งแห่งความดีสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ทำให้เรารู้เห็นถูกต้องตามความเป็นจริง รักการสร้างความดีและในที่สุดเชื้อแห่งความเป็นคนพาลก็จะหมดไปจากกาย วาจา ใจฉะนั้น ขอให้ทุกท่านอย่าได้ประมาท มันปฏิบัติธรรม ให้สม่ำเสมอทุกๆวัน และต่อไป จะได้นำเรื่องตัวอย่าง ของการคบกัลยาณมิตร การคบเพื่อนดี เรื่องอันมีมาในกาลก่อน ในอดีตชาติใน ในอดีตชาติของพระพุทธเจ้านั้น เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ครั้นพระเจ้าพรหมทัตเสวยพระราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเป็นกวาง อาศัยอยู่ในป่าละเมาะแห่งหนึ่ง มีนกชื่อสัตตะปัตตะ จับอยู่ที่ยอดไม้ต้นหนึ่งในป่านั้น และในที่ใกล้ๆกัน ก็มีสระอยู่สระหนึ่ง และในสระนั้นก็มีเต่าอาศัยอยู่ สัตว์ทั้งสามได้เป็นสหายกัน ต่างอยู่ร่วมกันด้วยความรัก ครั้งนั้นมีนายพรานเนื้อคนหนึ่งท่องเที่ยวไปในป่า และก็ได้พบกับรอยเท้าของพญากวางที่เป็นพระโพธิสัตว์ ที่ริมฝั่งแม่น้ำ ปากดักจึงดักบ่วงที่มีเกลียวแข็งแรง ราวกับโซ่เหล็ก ครั้นดักบ่วงเสร็จแล้วกลับไปรออยู่ที่บ้าน ตกเวลาเย็นในวันนั้น เมื่อพญากวางมาดื่มน้ำตามปกติก็เลยติดบ่วง จึงได้ร้องส่งเสียงให้เพื่อนรับรู้ว่าตัวเองติดบ่วงเข้าแล้ว สัตว์ในละแวกนั้นก็ได้ยินเสียงของพญากวาง ก็พากันวิ่งหนีเอาตัวรอดแต่ว่า นกสัตตะปัตตะ รีบร่อนลงมาจากยอดไม้ ส่วนเต่าก็ขึ้นมาจากน้ำผ่านท่วมเสี้ยมเข้ามาหาด้วยความห่วงใย แล้วก็ปรึกษากันว่า จะทำอย่างไรดี นกก็บอกเต่าว่าสหายท่านมีฟันที่แหลมคม จึง จึงกัดบ่วงนี้ให้ขาดเถิด ส่วนเราจะไปถ่วงเวลาไม่ให้นายพรานมาถึงจนกว่าท่านจะกัดแทะบ่วงขาด เมื่อปรึกษากันเสร็จแล้วเต่านั้นจึงเริ่มกัดเชือก